แต่แบบดีใจด้วยยายทิพย์ไม่กล้าทำ ปลูกไว้กินค่ะ <laughs> ปลูกไว้กินแถวบ้าน <laughs> คุณชนะอีกแล้ว ชนะจันดาขอบคุณมากมายเลยค่ะสำหรับกำลังใจ ทำงานไปด้วยไลฟ์ไปด้วย ถ้าเราพยายามความสำเร็จต้องมาถึง เป็นกำลังใจให้ค่ะทุกคน อ่า คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวยายทิพย์ตามกลับไปให้กำลังใจนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดี เสร็จ ช่วงหน้านาแล้วก็น่าจะว่างสักนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วก็หนุนจะไป มาอัปเดตให้ฟังเฉยๆว่า เออ บางทีถ้าเรามีความพยายามอ่ะ มันอาจจะดีขึ้นก็ได้ ตอนบ่าย <laughs> กลางวันใครแบบ เออ เขารู้ว่าเราปลูกผักใช่ไหม เขาก็เดินมาเอาไปกินกับส้มตำอะไรอย่างเงี้ยคะ ถ้าเป็นอย่างแถวบ้านนี้เขาส่วนมากจะปลูก ปลูกไว้ทาน แต่ถ้ามีเยอะก็เออแบ่งขายอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ ใครเข้า มาอัปเดตให้ฟังเฉยๆว่า เออ บางทีถ้าเรามีความพยายามอ่ะ มันอาจจะดีขึ้นก็ได้ อ่าคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวยายทิพย์ตามกลับไปให้กำลังใจนะคะทุกคน ชีวิตปัญหาในชีวิตเรามีเยอะแยะมากมายเลย พยายามเอาจุดเล็กๆอะไรก็ได้ทำให้เรามีความสุขอะ แดชบอร์ดเข้าไปดูแดชบอร์ดนาทีรับชมมันขึ้นมา ก็เลยดีใจตั้งจะเป็นที่หนูไลฟ์ยายทิพย์ไลฟ์ตอนเช้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างวันนี้ ทักทายตอนสายๆค่ะ เมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์ เมื่อวาน เพราะดินเป็นดินทุ่งนาเอามาใส่เอามาถม ถมเสร็จแล้วไปนั่งขุดโอ้ย หนึ่งศูนย์สองแกเปิดประตูไว้หนูดึงปิดแล้ว มันล็อกอยู่ค่ะแต่แกน่าจะ อ่าที่พูดนี่คือให้เห็นว่า คนเราจะมีความสุขอะสิ่งเล็กๆเราก็เอามามีความสุขได้อย่าไปซีเรียสกับเมื่อวานเราปล่อยไปแล้วเมื่อวานกลับไปดูอ้าวยอดนาทีขึ้นมา เริ่มขาขึ้นแล้วเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปเช็คอีกทีเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูว่า อ่าที่พูดนี่คือให้เห็นว่า คนเราจะมีความสุขอะสิ่งเล็กๆเราก็เอามามีความสุขได้อย่าไปซีเรียสกับเดี๋ยวก็ปัง ชอบจังเลยเมื่อวานเข้าไปให้กำลังใจ <laughs> เมื่อวานไปให้กำลังใจอยู่นะ ทำไป จะมีอ้อยมีสวนมันเนาะ แต่ถ้าอย่าง บ้านที่อยู่อยู่สุรินทร์ไม่มีนะ ลืมดึงปิด หนูจับดูมันล็อกอยู่หนูก็เลยดึงปิดเลย คนคิดดี อ๋อจะปลูกผักปลูกเหมือนกันปลูกทานหรือว่าปลูก เพราะดินเป็นดินทุ่งนาเอามาใส่เอามาถม ถมเสร็จแล้วไปนั่งขุดโอ้ยเป็นที่เราไลฟ์ ไลฟ์ทุกวัน อืมปกติลงตลอดเลยตั้งแต่สองเดือนที่ผ่านมามีเดือนนี้ค่ะมีเมื่อวานในขาขึ้นคือแบบเหมือนเออเป็นแนวทางที่ดีวันนี้ก็เลยต้องลงไลฟ์อีกจะพยายาม วุ่นวายกันอีกก็ช่วงตัดอ้อยที่บ้านทำอ้อยไหมคะทางอุดรนี่เขาทำอ้อยกันอยู่ พี่น้อยทำไปเลยนะพี่น้อย <laughs> คุณชนะอีกแล้วชนะจันดาขอบคุณมากมายเลยค่ะสำหรับกำลังใจ ทำงานไปด้วยไลฟ์ไปด้วย ขุดปลูกเองอะค่ะไม่ได้ปลูกปลูกไว้แค่ทาน กับแบ่งเพื่อนบ้าน สวัสดีจ้าน้องน้อย <laughs> แต่แบบดีใจด้วยยายทิพย์ไม่กล้าทำ ปลูกไว้กินค่ะ <laughs> ปลูกไว้กินแถวบ้าน <laughs> กลัวลูกลูกเรียนหนังสืออยู่กลัวเขาอายเขากำลังเป็นสาวไง อืมเอา แล้วก็มีเวลาว่างจะพยายามไลฟ์ ตอนนี้ก็เลยทำงานไปด้วยไลฟ์ไปด้วย <laughs> อ่าที่พูดนี่คือให้เห็นว่า คนเราจะมีความสุขอะสิ่งเล็กๆเราก็เอามามีความสุขได้อย่าไปซีเรียสกับ แต่แบบดีใจด้วยยายทิพย์ไม่กล้าทำ ปลูกไว้กินค่ะ <laughs> ปลูกไว้กินแถวบ้านที่เราไลฟ์ ไลฟ์ทุกวัน อืมปกติลงตลอดเลยตั้งแต่สองเดือนที่ผ่านมามีเดือนนี้ค่ะ
ห้องหนึ่งศูนย์สองแค่เปิดประตูไว้หนูดึงปิดแล้ว
มันล็อกอยู่ค่ะแต่แกน่าจะลืมดึงปิด หนูจับดูมันล็อกอยู่หนูก็เลยดึงปิดเลย มีเมื่อวานในขาขึ้น คือแบบเหมือนเออเป็นแนวทางที่ดี วันนี้ก็เลยต้องลงไลฟ์อีก จะพยายาม เมื่อวานเราปล่อยไปแล้วเมื่อวานกลับไปดูอ้าวยอดนาทีขึ้นมา เริ่มขาขึ้นแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปเช็คอีกที เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ยายทิพย์ด้วย